สวัสดีค่ะทุกคนพี่กุลแฮมเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารีวิวลิปเกาหลีนะคะ ก็มีทั้งหมด ห้า แบรนด์ด้วยกันค่ะ ห้า แบรนด์แต่ว่า แปด แท่งนะคะ คือที่จริงอ่ะพี่กุลรวมลิปเกาหลีอันนี้นะคะ มาเพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะ ในคลิปที่พี่กุลรีวิว blush on ของ โฟร์ ยู ทู ว่าใช้ลิปอะไรนะ ก็เดี๋ยวจะมาเฉลยเลยนะคะ วันนี้ตัวคลิปนั้นนะคะ จะใช้เป็นลิปของ Rom&nd นะคะ ก็คือจะเป็นสองอันนี้เลยไซส์ปุ๊กปิ๊ก เดี๋ยวพี่กุลจะมา swatch ให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแบรนด์ของ Rom&nd เนี่ยพี่กุลมีอยู่ทั้งหมด สาม แท่งด้วยกันนะคะ คือตอนซื้อมาเนี่ยซื้อมาเป็นเซตค่ะทุกคนมันเป็นเซต ห้าร้อยห้าสิบ บาท ซื้อจากที่ Multy นะคะ ก็จะได้เป็นไซส์เล็ก สาม สีเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสองตัวนี้จะเป็นแนว tint แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อ velvet นะคะ เดี๋ยวพี่กุลจะขอเก็บ Rom&nd ไว้ swatch สุดท้ายเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม swatch แบรนด์แรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุลขอลบปากก่อนแป๊บนึงนะคะ ลบปากเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา swatch รีวิวตัวแรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ I'M MEME นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Tic Toc Tint Lip นะคะทุกคน มันจะเป็นลักษณะปากกาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยให้เรากดตรงนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บ ตัวลิปเขาก็จะออกมา แล้วก็ตรงหัวตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะที่เป็นฟองน้ำค่ะ ทีนี้นะคะคือเบอร์ ศูนย์ศูนย์สอง Lively Orange นะคะ คือสีเขาจะส้มมากๆเลย เดี๋ยวพี่กุลลงปากให้ดูนะคะ ดูความแตกต่างระหว่างริมฝีปากนะคะ <laughs> ด้านล่างกับด้านบนคือแบบคนละสีเวอร์นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเมื่อกี้พี่กุลไม่ได้กดเลยนะคะ เพราะว่ามันมีตัวเนื้อลิปที่ค้างอยู่ที่ฟองน้ำนะคะ เดี๋ยวคราวนี้จะขอกดหนึ่งทีปึ๊บ อย่ากดเยอะนะ ถ้าเยอะไปแล้วมันจะแบบ มันจะเยอะแล้วมันจะมากองที่ปากเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่กุลทาที่ริมฝีปากบนให้ดูเลยแล้วกันเนาะ นี่ค่ะทุกคน คือถ้าเกิดทาเต็มปากมันจะแบบส้มขนาดนี้เลยนะคะ คือส้มแบบ โอ้ my god ส้มมาก แต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่กล้าทาลิปส้มขนาดนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ก็ทาเป็นสีนูดนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เนี่ยแต้มๆด้านในนะคะ แต่ว่าเป็นไง ส้มมาก เป็นที่พี่กุลชอบตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นส้มที่แบบไม่ได้ส้มที่หาง่ายอะทุกคน เพราะว่ามันส้มมากจริงๆ ส้มแบบเจ็บ ส้มแบบ เนี่ยดูดิ ส้มแข่งกับแสงอาทิตย์ <laughs> ต่อไปนะคะ อีกแบรนด์หนึ่งที่พี่กุลชอบใช้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ซื้อในไทยนะคะ เป็นการ pre-order เข้ามานะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Hince นะคะ ก็ H I N C E นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโทนส้มอีกแล้วค่ะทุกคน เขาชื่อสีว่า Point of View นะคะ จะเป็นแบบแนวจิ้มจุ่มนะทุกคน แล้วก็เนื้อเนี่ยจะเป็นแบบ velvet นะคะ แล้วเขาดีมากทุกคน มันแบบมันไม่แห้งอะ แต่ว่าพี่กุลอาจจะเอาออกมาเยอะไปนิดนึงนะ ทาเรียบร้อยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเนื้อเขาดีมาก ดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวพี่กุลปาดที่มือให้ดูนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นเนื้อนะ แต่ว่าแปรงเขาเอาลิปออกมาค่อนข้างเยอะทุกคนต้องปาดออกนะ เนี่ยเนื้อมันเบาๆ พี่กุลปาดตรงนี้ให้ดู ประมาณนี้กลับไปตัวเมื่อกี้ I'M MEME นิดนึงเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นสี อันนี้ I'M MEME นะ อันแรกอะให้ดูเทียบ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปที่แบรนด์ที่สามกันเลยดีกว่า ต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ที่สามนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Candy Lab นะทุกคนก็พี่กุลสั่งมาจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวเราจะลิงก์ทุกอย่างไว้ให้ใน description box ถ้าเพื่อนๆอยากสั่งอันไหนตามไปดูใน description box ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอสวอตให้ดูตรงนี้แล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็นโทนส้มน้ำตาลอีกแล้วนะ แต่จะออกนูดๆนิดนึงทุกคน ชื่อว่า Bitter Sweet นะคะอ่ะไปทาเลยทาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนบอกแล้วว่ามันเหมาะกับการแต่งหน้าวันนี้ที่สุดเห็นไหมหูยสวยเนาะมันเป็นนูดที่ไม่ค่อยป่วยนะทุกคนดูดิ คือมันก็ยังดูออกว่าแบบเราทาลิปมาใช่ปะ มันยังไม่ใช่ว่าแบบเป็นเหมือนหน้าป่วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปนะคะ แบรนด์ที่สี่นะก็คือ Lily by Red ตัวนี้ก็คือแบบมันมีเยอะอยู่แล้วเนาะของ Lily by Red เนี่ย พี่กุลเคยใช้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบแท่งสีชมพูนะคะ แต่ว่าหาไม่เจอ <laughs> ก็ตอนนี้เนี่ยอินกับรุ่นนี้ก็เลยหยิบรุ่นนี้มารีวิวนะคะ ถือซะว่าอัปเดตเนาะโอเค ตัวนี้นะคะชื่อรุ่นว่า Glassy Layer Fixing Tint นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Cheeky Peach นะคะ เป็นโทนส้มอีกแล้วอะโทนแนวส้มๆ เป็นกลอสที่วาวๆนะคะ ตัวนี้พี่กุลปาดตรงนี้เนาะอ่ะ นี่ อันนี้สีบางมากทุกคน แต่ว่าจะเป็นส้มที่ติดชมพูนิดนึง คือเหมือนสีพีชพีชอะทาแล้วค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะ ถ้าเกิดใครอยากแบบทาไปเรียนมหาลัยหรืออะไรเงี้ย ทาบางๆ พี่กุลว่าครูน่าจะจับไม่ได้หรือไม่ก็อะทาเรียนออนไลน์ก็ได้ช่วงนี้โควิดมาอีกแล้ว อืม กุ้มเลย โอเค เดี๋ยวเราสวอตเบอร์นี้ให้ดูก่อน โอเคทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตัวข้อดีของตัวนี้นะ พี่ก็รู้สึกว่าเขามีความแบบเงาเห็นไหมทุกคนทาแล้วปากมันดูอิ่มดูสวยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ขอบปากดำมากๆอ่ะ เบอร์เนี้ยพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กลบปากคล้ำขนาดนั้น คือมันยังพอเห็นนะคะ แต่ว่ามันไม่น่าเกลียดนะ คืออาจจะเห็นประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปากคล้ำที่เรามีอยู่ คือมันไม่ได้กลบได้แบบเต็มกบมิดกบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้เนาะ อาจจะกบได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของขอบปากนะคะ แต่ว่ามันสวยตรงมันวาวเนี่ยทุกคนเห็นไหม เนื้อมันดูดีมาก สวยมากๆเลย พี่กุลก็ใช้บ่อยนะ วันที่แบบ ไม่ได้แต่งหน้าจัดอะไรเงี้ย ก็จะเออใช้ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มันแอบติดแมสเหมือนกันนะทุกคน มันไม่ได้ว่าแบบไม่ติดเลยอะเออ ต่อไปแบรนด์สุดท้ายนะคะ ที่จะมารีวิวในคลิปนี้นะคะ ชื่อว่า Rom&nd หรือว่าโรแมนนะคะ ก็ไม่รู้แต่ละคนเรียกยังไงเนาะ พี่กุลก็เรียกตามๆคนอื่นไปนะคะ อ่า เดี๋ยวเราสวอตตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชื่อสีว่าฟิกฟิกนะคะ คือเขาจะสีคล้ายๆปากธรรมชาติของเรามากเลยทุกคน เวลาทาเนี่ยมันจะให้ลุคแบบว่าสุภาพมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่กุลทาให้ดูก่อนนะ นี่ ตัวนี้เลย นี่นะคะทุกคนก็คือทาเสร็จแล้วนะคะ สีฟิกฟิกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมสีมันอ่อนจัง ก็มันจะเป็นแบบสีธรรมชาติ เอ็ม แอล บี บี มากๆ สีคล้ายๆสีปากเราสวยมากทุกคน บอกเลยว่าสีนี้ดังแล้วก็คือต้องมีนะคะ ส่วนสีต่อไปอันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวกันชื่อสีว่า Cherry Bomb นะ พี่กุลชอบใช้ผสมกับฟิกฟิก คือจะไม่ได้ใช้ตัว Cherry Bomb เดี่ยวๆ เดี๋ยวพี่กุลจะทาผสมกันให้ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวสวอตก่อน อันนี้คือจะเป็นสีของเขานะคะ ก็สวยมาก สีมันดีมากทุกคนเนื้อก็ดีมากด้วยนะ อ่ะ แล้วก็วันที่พี่กุลสวอตบัชของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ก็คือใช้สองอันนี้เลย ทาฟิกฟิกเข้าไปก่อน แล้วก็ทาตัว Cherry Bomb ด้านในนะคะ อ่ะ สวอต ขออนุญาตสวอตไปพร้อมกันเลยนะ เพราะว่าพี่กุลนะแทบจะไม่ได้ใช้ตัวฟิกฟิกเดี่ยว หรือว่า Cherry Bomb เดี่ยวเลย คือจะใช้แบบผสมกันตลอดนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือทาด้านในนะ ผสมกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะเห็นว่าแบบมันฉ่ำมาก เห็นไหม ปากมันฉ่ำมาก สวยมากทุกคน คือชอบนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปากไม่ค่อยแห้งด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะ ตัวสุดท้ายที่จะมารีวิวในคลิปนี้นะคะ จะเป็นของ Rom&nd Rom&nd เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อ velvet ชื่อว่า Zero Velvet Tint นะคะ ก็เป็นสีเบอร์ ศูนย์เจ็ด นะคะ ทุกคน Fish นะคะ ดีตรงนี้ได้ไหม นี่นะ พี่กุลมองไม่ค่อยเห็นอะอ่ะ นี่นะคะ เป็นสีนี้เลย สีแบบแดงชมพูเนาะ ทาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นได้ว่าแบบสดใสมาก เป็นสีแดงอมชมพูนิดๆ คือไม่ใช่แดงตุ่น ไม่ใช่แดงเลือดนก เลือดหมู เลือด เลือดอะไรก็แล้วแต่นะคะ <laughs> โอเค แต่ไม่เป็นไร จะบอกว่าลิปทั้งหมดที่มาสวอตให้ดูในวันนี้ เป็นลิปที่พี่กุลใช้จริงๆนะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลย คือเราอ่ะซื้อลิปเยอะนะ แล้วก็ตัวลิปที่เลือกมาวันนี้เป็นลิปที่คัดแล้วว่าเป็นลิปสายเกาที่เราใช้จริงๆนะคะ ที่จริงมีอีกแบรนด์นะที่พี่กุลก็ชอบก็คืออย่าง อี ทู ดี พี่กุลก็ชอบ อี ทู ดี เนี่ยพี่กุลก็มีใช้ตัว ลิปสีส้มๆในคลิปที่แล้วไปนะคะ อันนั้นก็คือดีมากเหมือนกันนะ หรือว่า Innisfree ก็มีลิปดีๆเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Peripera ลิปก็ดีเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าคือว่าช่วงนี้อินอินกับพวก item ที่มา swatch ให้รีวิวในวันนี้นะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Pikulhem ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพี่กุลมาทำรีวิวอีกเยอะๆเลยทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ